โอ้ ได้แล้วนะครับ Guinness World Record เรามากินด้วยกันนะครับ เปิดงานกันแล้วครับหมี่ฮกเกี้ยนนะครับ 800 ที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก ผัดกันสู้ตายมากนะครับ ทุกคนแบบผัดแบบ จริงจังมากดูสิ อู้ เอ เขาก็นับถ้วยนะครับหมี่ฮกเกี้ยนกันนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับหมี่ฮกเกี้ยนนะครับนี่เขาปากครับ
ยังไม่ได้เปิด
อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อยมากเลย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย อืม อืม หมดแล้ว 200 ล้านทั่วภูเก็ตนะครับ ผัดกันแบบ สู้ตายมาก นี่สมาคมเชฟ สมาคมพ่อครัวไทยภูเก็ตว่าเชฟจิตอาสาภาคใต้นะครับ โอ้ด้านนี้ก็ผัดนะครับ โอ้หลายภาคส่วนนะครับ ทีมสตรีหมู่หนึ่ง โอ้โห สุดยอด โอ้กระทะใหญ่ ๆ ทุกคนมีกระทะเป็นของตัวเองนะครับมีมิสทาวนะครับ ร้านหมี่ต้นโพ ตรงอันเหล่านะครับชาวภูเก็ตสามัคคีกันมากนะครับ นี่นะครับเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ นี่เป็นการเสิร์ฟหมี่ฮกเกี้ยนนะครับ ไปแล้วนะครับ Guinness World Record สุดยอดนะครับ นี่บรรยากาศสดๆเลย